Bonjour เพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าจากบ้านสวนอาจารย์ต้น ก็จะพามาดูน้องมะขามเทศด่าง ว่าน้องสวยแค่ไหน เวลาเอามาจัดโชว์ เจ้ามะขามเทศเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นมะขามหรอกนะ ถึงแม้ว่าในตัวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Manila tamarind แต่ว่ามันไม่ได้เป็น tamarind จริงๆอ่ะ มันอยู่ในวงพวกคล้ายๆถั่วที่ออกผลเป็นฝักอ่ะ ฉะนั้นเวลาในที่อื่นๆเนี่ยบางทีเขาก็เรียกว่าต้น monkey pod เนาะไม่ได้เป็น tamarind อย่างที่เราเรียกกันว่าเป็นมะขามมะขาม แล้วก็ที่เราเรียกว่า Manila tamarind ก็เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะต้นกำเนิดเขาอยู่ในเม็กซิโก แล้วก็ตามที่ศึกษามานะคิดว่ามันนำเข้ามาในประเทศฟิลิปปินส์ก่อนนะครับโดยผ่านทางที่เราเรียกว่า Manila Galleon ก็คือเรือรบขนาดใหญ่ของสเปนหรือเราเรียกเรือปราบสเปนอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาที่ฟิลิปปินส์ก่อน แล้วก่อนที่มันจะได้รับความนิยมแล้วก็ขยายพันธุ์ไปใน Southeast Asia ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับแล้วพอมันเป็นต้นด่างแบบเนี้ยนะครับเราก็เติมคำว่า variegated เข้าไป ก็จะกลายเป็น variegated Manila tamarind นะครับน้องเลี้ยงง่ายบอกตรงๆเลยว่าเลี้ยงง่ายเหมือนมะขามทั่วไป ชอบดินที่ระบายน้ำดีนะเน้นว่าดินระบายน้ำดีนะดังนั้นเวลาเลี้ยงน้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีถาดรองน้ำเลยนะน้องไม่ชอบเวลามีน้ำชุ่มๆนะแต่ว่าน้ำเยอะได้แต่ขอให้ระบายดีรดน้ำเช้าเย็นได้ แต่อย่าใช้ถาดรองน้ำเพราะว่ารากจะเน่าได้นะครับไซส์ของน้องนี่ก็แล้วแต่เลยนะครับบางคนชอบจัดแบบ landscape ใหญ่ๆ ก็จะเป็นต้นใหญ่ๆสวยๆนะแต่ที่บ้านเราเนี่ยเราชอบไซส์เล็กๆ คล้ายๆเป็นกึ่งๆเป็นบอนไซนิดนึง เราก็จะจัดลงกระถางประมาณนี้เพราะว่าเวลาที่น้องออกใบสวยๆเป็นสีชมพูชมพูขาวๆเนี่ยเราจะได้เห็นเขาถ้าเป็นต้นใหญ่ๆ ไม่รู้จะปีนขึ้นไปถ่ายรูปยังไงเหมือนกันนะเนาะนะแรกๆเนี่ยตอนที่แตกใบใหม่ๆเลยน้องก็จะเป็นสีชมพูนะเป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วพอสักพักหนึ่งนะครับประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยน้องก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะเป็นสีขาวซึ่งก็สวยไปแบบหนึ่งเพราะทำให้สวนเราเนี่ยดูแบบสว่างขึ้นมาและสีขาวนี่ครับสักพักหนึ่งน้องเขาก็จะร่วงนะผลัดไปหลังจากผลัดใบปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มออกใบใหม่เป็นสีชมพูออกมาอีกดังนั้นจริงๆแล้วเวลาที่เราจะเร่งให้น้องเขาผลัดใบหรือว่าแตกใบสีชมพูเนี่ยเราก็จะตัดใบสีเขียวๆเนี่ยออกดังนั้นเวลาที่เราซื้อต้นมะขามเทศด่างมาแล้วบอกว่าเห็นแล้วมีแต่ก้าน ไม่มีใบอะไรมาเท่าไหร่เนี่ยไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าทางคนขายเขาคงจะเร่งให้ใบสีชมพูออกด้วยการตัดใบสีเขียวทิ้งซึ่งเราก็จะไปต้องทำเหมือนกันถ้าเราอยากได้น้องที่ออกใบสีชมพูเยอะๆนะบางทีเราก็ต้องมานั่งริดใบสีเขียวเนี่ยออกบ้างนะครับเพื่อเร่งให้น้องเขา ออกใบใหม่ที่เป็นสีชมพู นะฮะบอกเลยครับว่าเลี้ยงง่ายมากเลี้ยงง่ายมากแล้วที่สวนเนี่ยใช้เทคนิควิธีก็คือเราใช้2ต้นคู่ นะฮะเพื่อเร่งให้น้องเขาฟูเร็วกว่าเดิมต้นเดียวเนี่ยก็ใช้เวลานานนิดนึงนะเพราะน้องเขาด้วยความว่าต้นใบด่างเนี่ยแน่นอนเขาก็โตช้า แต่พอเราใช้ต้นคู่เนี่ยเราก็จะได้เราสามารถจัดฟอร์มได้ว่าจะให้น้องเขา อะไรอะเอ็นไปทางไหนฟูไปทางไหนเนี่ยครับ ก็จะได้ต้นไม้แบบนี้ออกมา ตัวนี้น่ารักมากนะใช้เวลาในการบำรุงนะครับแค่ประมาณครึ่งปีเท่านั้นเองน้องก็ออกมาสวยมากแล้ว ก็เหมาะมากๆเลยครับถ้าเกิดใครอยากจะไว้จัดในสวนสไตล์แบบอังกฤษนิดนึงอยากได้สีขาวๆชมพูชมพูคราวๆทั้งปีโดยที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นดอกไม้เสมอไปนะครับเป็นใบไม้ก็ได้ นะครับก็ มาแชร์ความรู้สนุกๆกันแค่นี้ครับ